สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ติดตามทุกท่านนะคะ และผู้ที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ช่องวดี ชาแนลค่ะ ผู้ป่วยโรค เอส แอล อี ค่ะ วันนี้เราก็มาเริ่มกันด้วยดอกไม้สวยๆ ว่านสี่ทิศค่ะ แดงอร่ามาก แล้วมาต่อด้วยพุทธรักษาค่ะ สีแดงสดใสเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ นี่ก็มานั่งดูกับดอกไม้สวยๆ ว่านสี่ทิศค่ะ มันจะเป็นชั้นนะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องโรค เอส แอล อี ต่อนะคะ คือคราวที่แล้วดิฉันก็บอกการคร่าวๆเกี่ยวกับโรคนี้ไปแล้วนะคะ ว่ามันเป็นยังไง ก็ต่อมานะคะ อาการที่มีก็คือมันจะเหนื่อย เหนื่อยค่ะ แค่พูดก็เหนื่อยนะคะ เนี่ยพูดแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วก็โดนแดดไม่ได้เลยค่ะ ต้องแอบซ่อนอยู่แต่ในบ้าน ออกแดดไม่ได้เลย โดนแดดแล้วมันจะเป็นลม มันหมดแรงค่ะ หมดแรงแล้วก็จะเป็นลม ปากจะแห้งตลอดเลยค่ะ แล้ววันไหนที่มันแบบไม่ค่อยอยู่กับที่เราก็จะย่ำแย่ ก็ดิฉันก็ไม่ทราบว่าอาการอะไรเป็นอาการอะไรมันปนกัน เพราะดิฉันเป็นกระดูกทับเส้นประสาทด้วย เพราะฉะนั้นดิฉันก็จะปวดกระดูก เอส แอล อี ก็ลงข้อ กระดูกทับเส้นประสาทก็กระดูกทับเส้นประสาท ดิฉันจึง โอ้มันก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ คุณหมอทางด้านกระดูกอะค่ะ เขาก็จะบอกว่า เอ่อ ยา เอส แอล อี นะคะ ตัวสเตียรอยด์ เราต้องกินสเตียรอยด์กันนะคะ พวกกลุ่ม เอส แอล อี เอส แอล เอส อะไรก็ตาม ลงผิวหนัง ลงกระดูก ลงไต ลงต่อมน้ำเหลือง อืม ของคุณคนนั้นน่าจะลงต่อมน้ำเหลืองอะ ถึงได้เป็นแผลผุพองนะคะ อืม เราต้องกินสเตียรอยด์กัน เพียวๆ สเตียรอยด์เพียวๆค่ะ เพราะไม่งั้นเอา เอาอาการของเราไม่อยู่ คุณหมอบอกตัวสเตียรอยด์ก็จะทำลายกระดูกมาก มากถึงมากที่สุด ซึ่ง <laughs> ดิฉันก็เป็นกระดูกทับเส้นประสาท เพราะฉะนั้น มันก็หลีกเลี่ยงกันยากอะค่ะ เราก็ต้องสู้กันไป ยาทั้งสองอย่างนี้นะคะ จะเป็นยาที่แรงมาก แรงแบบ มันปะทะกันในตัวเราเนาะ คุณหมอไปหาหมอแต่ละครั้งนะคะ เขาก็จะเช็คไตกับตับเป็นสำคัญ แต่ว่าตัวยาบางตัวเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามันทำลาย ทำลายตาเราด้วย จะทำให้ตาฝ้าฟางถึงบอดได้ โอ้ my god <laughs> ก็ไม่รู้ค่ะ จะอยู่อีกสักกี่วันกี่เดือนกี่ปี ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คนที่เป็นโรค การเริ่มแรกก็คืออย่างนั้นนะคะ ก็จะเป็นเหมือนสะเก็ดเงินน้อยๆ แล้วก็จะเป็นเอ่อผีเสื้อ เป็นปีกเขาเรียกตุ่มผีผีเสื้อนะคะ จมูกไม่ขึ้น จะขึ้นแค่นี้ แดงห่ำ แดงละห่ำค่ะ แดงแบบเหมือน ถ้าใครจะนึกหน้าพวกที่เขาใช้ครีมลอกลอกขาวอะไร แล้วมันแดงระเหยอย่างนั้นนะคะ อืม จะแดงแดงเต่งมาก แดงแบบนั้น แล้วเจ็บ ก็จะเจ็บไม่มาก แต่ว่ารู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมันแดงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ ตอนใหม่ๆเนาะ เอามาใกล้ๆ ไม่มีกลิ่น <laughs> เธอสวย เธอสวย เธอสวยจนน่าสัมผัส ตอนนี้ก็มีเนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้ออกดอกพุทธรักษา ก็ได้ทำให้เรา รักษาโดยพืชพันธุ์ไปนะคะ <laughs> แต่ถ้าใครเป็นนะคะ ก็ต้องขอให้กำลังใจด้วยนะคะ เราต้องอยู่ค่ะ สู้กันต่อไป คิดซะว่าเขาคือส่วนหนึ่งของร่างกายเรา เขาไม่ไปไหน เขายึดพื้นที่แล้ว เราก็ต้องอยู่กับเขาให้ได้ อย่าไปคิดว่าเขาคือ โอ๊ย คือโรค คือภัย คือ อะไรต่างๆที่มาเบียดเบียนร่างกายเราเองอ่ะจะเครียด เพราะฉะนั้น เราก็ต้องนึกให้ได้ว่าเขาคือส่วนหนึ่งของครอบครัวเรา <laughs> ส่วนหนึ่งของร่างกายเรานะคะ ก็อย่าไป อย่าไปคิดมากค่ะ แล้วก็เป็นโรค เอส แอล อี นี่นะคะ ก็จะเครียด เครียดมากไม่ได้ ร้อนจัดไม่ได้ ส่วนไมเกรนที่ดิฉันเป็นก็เครียดไม่ได้ ร้อนไม่ได้ หนาวไม่ได้ หิวไม่ได้ กระดูกทับเส้นประสาทก็ <laughs> ก็ไม่มีอะไรกระดูกทับเส้นประสาทก็คือจะปวด ร้าวลงขาเงี้ยค่ะ ก็จะต้องไปเอ่อกายภาพบำบัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายโรคค่ะ โรคที่รุนแรง อ่า โรคไมเกรนดิฉันนะคะ กินคาฟากอต เพราะฉะนั้น คาฟากอตนี่ก็ แรงมากค่ะ แรงเกี่ยวกับการ เอ่อ เกี่ยวกับเส้นเลือด เส้นเลือดในสมองเนี่ยค่ะ ถ้ากินมากอาจจะแตกได้ เวลาคุณหมอให้มาคุณหมอก็จะเน้นมาเลยคำโตๆว่าหน้าซองยาเนาะ ห้ามกินเกินสัปดาห์ละสี่เม็ด ตอนหลังนี่มันมาหน้าร้อนนะคะ มันร้อนจัดเนี่ย ไมเกรนดิฉันก็กำเริบ ดิฉันมีอยู่อย่างหนึ่งถ้าออกแดดเนี่ย ดิฉันจะเป็นหวัดแดดด้วย เพราะภูมิตัวเองไม่มีนะคะ ก็เป็นหวัดแดด แล้วก็จะปวดหัวแบบแทบระเบิด ไมเกรนก็ขึ้น ออกแดดเนี่ยค่ะ หลายโรค ไมเกรนขึ้น เอส แอล อี แย่ <laughs> ทำยังไงได้เนาะ ก็ต้องสู้ๆกันไปค่ะชีวิต ช่วงนี้ดิฉันก็ฟัง YouTube YouTube ระส่ำระสายกันไปหมดค่ะ ทะเลาะกันไปหมดเลย มีเรื่องกันไปหมดเลย ดิฟัง ดิฉันก็ฟัง สิบจี ทนายสมเกียรติ ป้าแหลมแม่ถอน แม่แหลมป้าถอน ลุงมงคลไปไหนไม่รู้ แล้วก็ ยานยันเข่า แล้วก็มิสเตอร์ดีนะคะ แล้วก็แฉแฉสี่ชาแนล แฉสี่สอง แฉสี่สอง แล้วก็มาดามจัดให้เนาะ เท่าที่ฟังตอนนี้ก็คือประมาณนั้น รู้สึกดิฉัน ดิฉันไม่ชอบดราม่าค่ะ ดราม่าเดี๋ยวนี้เกือบทุกช่องอ่ะ มันอะไรไม่รู้ ชีวิตเรา ชีวิตเราก็ ย่ำแย่อยู่เนาะ ก็ไม่อยากฟังอะไรที่มันเครียด อยากฟังอะไรที่สนุกสนาน แล้วก็แต่เราก็เลือกช่องเอานะคะ เรามีความคิดเป็นของตัวเอง เราก็ไปเลือกฟังเอา ฟังไหนตรงไหน แบบด่าแบบสนุก ดราม่าแบบสนุก <laughs> ไม่เครียดอะไร เราก็ไม่ต้องไปเครียดกับเขา ฟัง แต่ก็ฟัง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 หลายช่องมาก แม้แต่ช่อง อีกฝั่งหนึ่งก็ฟังค่ะตอนนี้ ฟังงงจนงงไม่รู้จะงงยังไง คนอะไรพูดได้ให้งงมาก พูดได้งงจริงๆ อีกคนก็พูดได้กวนมาก เออ เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวก็จะไปฟังแล้ว จะไปฟัง YouTube แล้ว หลายช่องอยู่ ฟังทุกช่องแหละค่ะ ดูซิว่าใครเป็นยังไง ยังไง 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 ช่องไหนไม่น่าเบื่อมาก ก็จะไปฟัง นี่ตาหยีนี่เพราะแดดเยอะมากนะคะ ออกมาที่แดด มาถ่ายดอกไม้สวยๆ ให้ดู